เจ้าภาพติดต่อเพชรลำเพลินมาได้นะคะ ทุกๆราคาที่เราสามารถคุยกันได้ เพราะว่าแม่พรนะคะ คุยกันแล้วว่า คุยกันกับผู้บริหารให้ลงตัวแล้วว่า เราจะทำยังไงก็ได้ ทุกๆราคาที่ท่านเสนอมา เราจะจัดให้เจ้าภาพ ต้องไปให้ได้หรือว่าต้องไปได้ทุกๆราคาที่เจ้าภาพ คิดว่าอยากเบิ่งผลงานเฮา สามารถติดต่อสอบถามได้นะคะ เบอร์ 0885335199 เบอร์ผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดพี่น้องโทรเบอร์นี้โดยตรงเลยนะคะ พี่น้องสิได้ผลสรุปเลย 0 แล้วก็เบอร์แม่พรนะคะ 0856853695 สามารถสอบถามได้